เออ มึงไปก่อนเถอะ กูเพิ่งมาอยู่ใหม่ทำอะไรไม่เป็น แต่จะเอาอะไรบอกมาแล้วกัน ชลอตอบแบ่งรับแบ่งสู้ หลังได้ยินสารวัตรแห่งประเทศไทยผู้ยิ่งใหญ่ ชักชวนให้เข้ากับฝ่ายยึดอำนาจ ที่จะเริ่มปฏิบัติการในเช้ามืดวันรุ่งขึ้น สองนายตำรวจคนดังแห่งกองปราบ พูดคุยเรื่องการบ้านการเมืองอยู่ประมาณ5 นาที ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ขอตัวจากห้อง เพื่อไปร่วมกับคณะปฏิวัติงานใหญ่ในวันรุ่งขึ้น สำหรับชลอก่อนหน้านี้ เขาพอรู้ข่าวปฏิวัติมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้บังคับการกองปราบ พลตำรวจตรีสงวนคล่องใจเอง ระยะหลังๆชอบเปิดเพลงปลุกใจฟังภายในห้องทำงาน อารมณ์ครึ้มๆก็เดินไปที่ห้องนักข่าวประจำกองปราบ เรียกเหยี่ยวข่าวแต่ละสำนักออกมาพูดคุยถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่อึมครึม ความระส่ำระสายและความแตกแยกของกลุ่มพรรคการเมืองในรัฐบาล ที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี เท่าที่ชลอรู้ กระแสข่าวปฏิวัติมาจากความไม่พอใจในตัวพลเอกเปรม ของกลุ่มนายทหารหนุ่มจปรรุ่นที่7ที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มยังเติร์ก ทั้งๆที่เป็นกลุ่มที่กดดันพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วผลักดันให้พลเอกเปรม ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่16ของประเทศไทย โดยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบกควบคู่ไปด้วย ส่วนสาเหตุชลอถามไถ่ข่าวสารจากกลุ่มเพื่อนทหาร ที่เรียนโรงเรียนเตรียมนายร้อยมาด้วยกันได้ความว่า เป็นเพราะพลเอกเปรมไปให้ความสำคัญ ไปให้ความไว้วางใจกับกลุ่มนายทหารจปร5จนทำให้ดุลอำนาจของจปร7หรือกลุ่มยังเติร์กต้องถดถอย ประกอบกับพลเอกสันจิตปฏิมา รองผู้บัญชาการทหารบกหมดสิทธิ์ขึ้นคุมกองทัพเพราะพลเอกเปรมต่ออายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไปอีก เลยเป็นสองแรงบวกในการหาหนทางยึดอำนาจคืนจากพลเอกเปรมในครั้งนี้ นายตำรวจมือปราบมาเฟียสกุลใบขาน นั่งดูข่าวบ้านเมืองจากโทรทัศน์ช่องต่างๆอยู่ในห้องทำงานอีกครู่ใหญ่ จึงเดินออกไปเรียกจ่าตันจ่าสิบตำรวจธนงศักดิ์แจ่มแจ้ง และจ่ายะจ่าสิบตำรวจวิริยะคุมรัฐ สองนายตำรวจหน้าห้องให้เตรียมรถกลับบ้านพัก ที่หมู่บ้านปัทวิกรย่านบึงกุ่ม ระหว่างรถเบนซ์คันโตของชลอ วิ่งออกประตูกองปราบสามยอด เขาสังเกตเห็นพลรักษาการจำนวนมากกว่าทุกวัน สำอาวุธประจำกายยังเปลี่ยนจากปืนยาว มาเป็นปืนกลอูซี่ปืนประจำหน่วย และยังมีลวดหนามหีบเพลง วางอยู่ในซอกทางเดินข้างประตูทั้งสองข้างด้วย จายะที่นั่งอยู่เบาะข้างหน้าจ่าตันที่ทำหน้าที่ขับรถหันมาบอกนายตำรวจผู้บังคับบัญชา นายที่คอมมานโดโชคชัย4เขาป้องกันมากกว่านี้อีกดูท่าจะเอาแน่วันสองวันนี้เพราะผู้การหงวนมีคำสั่งมาแล้วให้คอมมานโดทุกนายพร้อมในที่ตั้งห้ามลาห้ามขาดห้ามป่วยห้ามตาย ขนาดนักข่าวยังหายกันไปหมด พูดเสร็จจายะหัวเราะเอิกอาก ชลออมยิ้มพอใจที่ลูกน้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองแบบมีไหวแวว ก่อนกล่าวตอบ เออกูก็ว่างั้นแหละไอ้ตัน เดี๋ยวมึงขับรถวนไปทางเกียร์กายออกสนามเสือป่า ดูพวกทหารเขาทำอะไรกันดีกว่า เกือบ5 ทุ่มแล้วถนนในกรุงเทพยังพอมีรถวิ่งกันพอสมควร รถเบนซ์สีน้ำเงินคันใหญ่ของรองผู้บังคับการกองปราบ วิ่งผ่านหน่วยทหารตามเส้นทางส่วนใหญ่ที่เป็นหน่วยกำลัง มีนายทหารจปร.7คุมขุมกำลังสำคัญอยู่ทั้งสิ้น ทุกอย่างยังคงเงียบสงัด มีรถสายตรวจตำรวจท้องที่เปิดไฟวาบวาบวิ่งไปตามถนนเป็นระยะ แต่ไร้การตั้งด่านของตำรวจ เช้ามืดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2524 พลเอกสันนำคณะนายทหารหนุ่มอย่างเติร์กคุมกำลังกว่า 30 กองพัน เริ่มทำการปฏิวัติด้วยการนำรถถังรถจี๊ปสิงห์ทะเลทรายติดปืนกล ออกไปยึดหน่วยสำคัญสำคัญของทางราชการต่างๆโดยเฉพาะกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมออกแถลงการทางโทรทัศน์และวิทยุ เรียกนายทหารนายตำรวจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เข้ารายงานตัวต่อคณะผู้ก่อการที่สนามเสือป่า ตามมาด้วยแถลงการสั่งปลดพลเอกเปรม ออกจากนายกรัฐมนตรีและทุกตำแหน่ง ท่ามกลางความงงงันของกลุ่มบุคคลหลายฝ่ายว่า เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโจ๊กเพราะวันที่ 1 เมษายนทางฝรั่งเรียกว่า April Fool Day หรือวันโกหกเดือนเมษายน ชลอรู้ว่านี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก เพียงแต่เขารอดูสถานการณ์บางอย่างว่าจะทำอย่างไรดี รวดเร็วตามสไตล์หลังการตัดสินใจเขาออกจากบ้านขับรถเข้ากองปราบสามยอดไปตั้งหลักอยู่ที่นั่น ถึงที่ตั้งท่ามกลางตำรวจกองปราบชลอก้าวเดินฉับๆเข้าห้องเปิดวิทยุโทรทัศน์ดูและฟังแถลงการจากคณะปฏิวัติ พร้อมโทรศัพท์เช็คข่าวจากเพื่อนฝูงนายทหารนายตำรวจ ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องและรุ่นเดียวกัน หลายสายยืนยันมีคณะทหารก่อการส่วนหนึ่งตามจับพลเอกเปรม แต่พลเอกเปรมหนีรอดไปได้ ชนิดกระโดดออกจากทางหน้าต่างได้อย่างหวุดหวิด ก่อนถูกนายทหารชุดรักษาความปลอดภัยประจำตัว พาขึ้นรถกลับถิ่นเก่าที่กองทัพภาคที่2จังหวัดนครราชสีมา พร้อมตั้งกองบัญชาการต่อต้านคณะปฏิวัติขึ้นที่ค่ายสุรสิงห์สีหนาททันที บ่ายโมงกว่าแล้ว ชลอเดินลงไปดูความเคลื่อนไหวที่หน้ากองปราบปราม เห็นร้อยตำรวจเอกเฉลิมหนึ่งในคณะผู้ก่อการ เดินสั่งการเสียงดังฟังชัดภาษาทหารเก่า โดยให้ลูกน้องช่วยกันยกข้าวห่อหลายถุงใหญ่ เพื่อนำไปแจกจ่ายบรรดาผู้ร่วมก่อการ ที่ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่กองพลหนึ่งรักษาพระองค์ สารวัตรประเทศไทยเหลือบมาเห็นรองผู้บังคับการกองปราบ เฉลิมยกมือตะเบะทำความเคารพ พร้อมกับยิ้มให้ชลอก่อนขึ้นรถออกไป ส่วนชลอหลังจากคุยกับเพื่อนและน้องๆตำรวจแล้วเขากลับขึ้นไปที่ห้องทำงานชั้น3ตามเดิม เพียงแค่หย่อนก้นลงนั่งบนเก้าอี้ เสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะก็ดังขึ้น แค่กริ๊งแรกชลอก็หยิบหูโทรศัพท์รับสายกรอกเสียง ฮัลโหลผมพันตำรวจเอกชลอเกิดเทศพูดสายครับ เฮ้ยเพื่อนรอนี่นิกรนะเว้ย ว่าไงเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ ชลอตอบรับหลังจำได้ว่าเป็นเสียงของพันตำรวจเอกนิกรจุนวัฒน์เพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจสามพรานรุ่นเดียวกัน ที่ตอนนี้เป็นตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล มึงช่วยเช็คข่าวหน่อยมึงมันกว้างเขาว่าในหลวงพระราชินีเสด็จประทับโคราชแล้วจริงหรือเปล่าวะ พวกกูทางนี้เช็คไม่ได้บชน.เองตอนนี้ยังไม่รู้ใครเป็นใคร มึงช่วยหน่อยวะจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจ ได้สิเพื่อน นายตำรวจหนุ่มรับคำทันทีหลังจากรู้วัตถุประสงค์เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้มาตั้งแต่แรกเช่นกัน ชลอหมุนโทรศัพท์ไปยังหมายเลขสำคัญหมายเลขหนึ่งเขารอจนมีเสียงตอบรับจากปลายสาย สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกคมสันสิบเวรกองบินตำรวจรับสายครับ ช่วยต่อสายพันตำรวจโทเจษฎางพรหมสาขาณสกลนคร บอกพันตำรวจเอกชลอรองผู้การกองปราบขอพูดสายด้วย เจษฎางเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งในสมเด็จย่า ที่ชลอรู้จักมักคุ้น สมัยที่ยังเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เพราะทุกปีสมเด็จย่าจะแปรพระราชฐานไปประทับที่เขื่อนภูมิพลประจำทุกปี โดยมีนายตำรวจผู้นี้ขับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งถวาย ครับนายรอสักครู่ครับผมต่อสายภายในให้ สิบเวรกองบินพูดจาฉาดฉานชัดถ้อยชัดคำและมีสัมมาคารวะหลังรู้ว่าใครโทรมา ไม่ถึงอึดใจพันตำรวจโทเจษฎางบุคคลที่ชลออยากคุยด้วยก็รับสาย ครับพี่รอผมเชงเจษฎางครับพี่ มีอะไรให้ผมรับใช้ว่ามา ไม่เจอกันหลายปีสบายดีนะพี่ สบายดีเฮ้ยนี่เรื่องสำคัญ อยากให้เองช่วยเช็คข่าวหน่อยตอนนี้ในหลวงพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์อยู่ไหนอยู่โคราชหรือเปล่า ครับพี่ตอบทางนี้มันจะไม่ดีเอาว่าพี่อย่าไปไหน อยู่ในที่ตั้งรอฟังข่าวดีอย่าเผลอไปกับเขาแล้วกัน thank you มากน้องแล้วเจอกัน ชลอวางหูโทรศัพท์หลังได้ข้อมูลสำคัญ และโทรบอกกับเพื่อนนิกรให้รับรู้ข่าวสำคัญนี้ จากนั้นเขาเดินออกจากห้องเรียกสองนายตำรวจคู่ใจ จายะจ่าตันเตรียมตัวเดินทาง อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา ตำรวจกองปราบนอกเครื่องแบบทั้ง3คน มาปรากฏตัวอยู่ที่หน้ากองพลหนึ่งรักษาพระองค์ ที่ตั้งคณะก่อการปฏิวัติเพื่อสังเกตการณ์และสนองความอยากรู้ส่วนตัว โดยยืนปะปนกับประชาชนไทยมุงนับพันคน ที่มาดูทหารขนอาวุธที่มาจากภาษีอากรประชาชน มาใช้เป็นเครื่องมือยึดอำนาจในครั้งนี้ เฮ้ยไอ้ลอมึงมาทำอะไรตรงนี้ปะเข้าไปข้างในกับกู ชลอหันขวับตามเสียงพลางคิดในใจใครวะ อ้าวนึกว่าใครไอ้มนตรีแล้วมึงมาทำอะไรที่นี่ล่ะ รองผู้การกองปราบทักกลับทันทีที่เห็นหน้าชายเจ้าของเสียง ถึงแม้มนตรีคู่สนทนาของชลอจะอยู่ในชุดปลายเวทไว้ผมรองส่งแต่ก็ดูออกทันทีว่าเป็นบุคคลในเครื่องแบบ มีชายฉกรรจ์ลักษณะเดียวกันอีก 2-3 คนยืนอยู่ข้างๆมนตรี เป็นเพื่อนนักเรียนเตรียมในร้อยรุ่นที่17มาด้วยกัน แต่มนตรีแยกไปเป็นทหารเทียบรุ่นจปร10ตอนนี้ไม่พันโทก็พันเอก พี่รุ่น7ก็ให้กูออกมาหาข่าวข้างนอกกูออกมาดูนานแล้วไปเข้าไปข้างในกันเถอะ เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมในร้อยที่แยกไปเป็นทหารเอ่ยชวน แต่ชลอปฏิเสธพร้อมออกตัว ไม่เป็นไรกูแวะมากินข้าวหน้าเป็ดเจ้ารอยสีย่านกับลูกน้อง แต่เห็นคนมุงกันเยอะเลยแวะเข้ามาดูหน่อยเท่านั้นเอง แล้วเจอกันเพื่อน หลังเจอเพื่อนทหารที่เรียนมาด้วยกันตอนอยู่โรงเรียนเตรียมนายร้อย ชลอพร้อมด้วยจ่ายะจ่าตันสองลูกน้องหน้าห้อง พากันแหวกฝูงคนออกมาจากหน้ากองพลที่1รักษาพระองค์ ชลอยังอุบข่าวเรื่องในหลวงพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ย้ายไปประทับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ไม่ได้บอกให้มนตรีเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมนายร้อย17ทราบเพราะไม่แน่ใจสถานการณ์ที่แท้จริงว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแน่ วิทยุโทรทัศน์ที่ออกอากาศทุกช่องทาง มีแต่แถลงการของคณะผู้ก่อการออกมาซ้ำๆดูเหมือนว่าฝ่ายรัฐบาลของพลเอกเปรมแพ้ ล้วนเป็นข่าวทางเดียวทั้งสิ้น ใจความว่า เนื่องจากสถานการณ์ของประเทศทุกด้านกำลังระส่ำระสาย และทรุดหนักลงอย่างหนักเพราะความอ่อนแอของผู้บริหารประเทศพรรคการเมืองแตกแยกทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลสั่นคลอน จึงเป็นจุดอ่อนให้มีบุคคลที่ไม่หวังดีต่อประเทศเคลื่อนไหว จะใช้กำลังเข้ายึดการปกครองเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบเผด็จการถาวร ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและความอยู่รอดของประเทศ คณะปฏิวัติประกอบด้วยทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือน จึงได้ชิงเข้ายึดอำนาจการปกครองประเทศเสียก่อน เพื่อควบคุมสถานการณ์โดยเร่งด่วนตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 1 เมษายน 2524 เป็นต้นไป ขอเรียนให้ทราบว่าสถานการณ์ทั้งหลายตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะปฏิวัติโดยทั่วไปแล้ว ขอให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม รวมทั้งรัฐวิสาหกิจ ไปปฏิบัติงานตามหน้าที่ปกติ ขอให้ทุกคนตั้งอยู่ในความสงบห้ามเคลื่อนย้ายทหาร นอกจากคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติและขอให้ผู้บังคับบัญชากำลังหน่วยต่างๆของประเทศฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งหัวหน้าปฏิวัติแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น คณะปฏิวัติตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะแก้ปัญหาชาติที่กำลังเลวร้ายอยู่ในขณะนี้ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด เพื่อดำเนินการให้มีการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรตามระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การกระทำครั้งนี้กระทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนโดยแท้จริง คณะปฏิวัติจึงขอยืนยันเจตนารมณ์อันแน่วแน่มาอีกครั้งหนึ่ง คณะปฏิวัติจะได้ชี้แจงเหตุผลที่ต้องกระทำการในครั้งนี้ให้ประชาชนทราบโดยละเอียดต่อไป ประกาศณวันที่ 1 เมษายน 2524 พลเอกสันจิตปฏิมาหัวหน้าคณะปฏิวัติ พันโทวสินทร์อิสรางกุลรองหัวหน้าคณะปฏิวัติ แถลงการซ้ำๆฝ่ายเดียวของคณะผู้ก่อการอยู่ทั้งวัน นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ชลอต้องออกมาจากที่ตั้ง มาดูด้วยตาด้วยหูตัวเอง ไม่แต่ชลอเท่านั้นที่สงสัย แต่เท่าที่สังเกตการความเคลื่อนไหวของชาวบ้าน ถึงแม้จะยังออกไปทำงานตามปกติ แต่พากันจับกลุ่มฟังข่าวสารทางวิทยุและโทรทัศน์ พร้อมวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงอนาคตของประเทศไทย เพราะไม่รู้ว่ารัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีไปอยู่ที่ไหน วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2524 ชลอยังคงปักหลักอยู่ในห้องทำงานที่กองปราบปราม เพื่อติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด รวมทั้งโทรศัพท์บอกเพื่อนฝูงคนสนิทอย่าเพิ่งเข้าไปร่วมกับคณะผู้ก่อการ แต่ชลอไม่ได้บอกเหตุผลกับพวกเพื่อนและคนสนิทเหล่านั้นว่าเพราะอะไร แต่อย่างไรก็ตาม สุดท้ายก็เป็นไปตามที่พันตำรวจโทเจษฎางหรือเฉ่ง นักบินพระที่นั่งส่งซิกว่า สุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะหลังจากพลเอกเปรมหนีพ้นเงื้อมือผู้ก่อการ หนีพ้นเงื้อมือพันเอกประจักษ์สว่างจิต วีรบุรุษตาพยาหนึ่งในคณะผู้ก่อการ กระทั่งไปตั้งหลักที่กองทัพภาคที่2มีการระดมกำลังจากกองทัพภาคที่2ที่3และที่4เข้าร่วมต่อต้านคณะผู้ก่อการ มีพลเอกอาทิตย์กำลังเอกรองแม่ทัพภาคที่2เป็นนายทหารคนสำคัญ ตอบโต้พลเอกสันหัวหน้าคณะปฏิวัตินายทหารรุ่นน้อง เลือดสวนกุหลาบโรงเรียนเดียวกับพลเอกเปรม ด้วยการเปิดปฏิบัติการสงครามจิตวิทยา โดยใช้สถานีวิทยุกองทัพภาคที่2เป็นสถานีแม่ข่าย ออกกระจายเสียงถ่ายทอดไปตามสถานีวิทยุที่อยู่ในเครือ ทั้งระบบ FM และ AM ของกรมไปรษณีย์โทรเลขหลายสถานีออกอากาศทางกรุงเทพมหานคร แถลงการส่วนใหญ่เป็นคำสั่งปลดพลเอกสันคณะผู้ก่อการจบร.7 ออกจากตำแหน่งทางทหาร และเรียกนายทหารนายตำรวจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เข้ามารายงานตัวที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมออกกระจายเสียงข่าวสำคัญ กองกำลังฝ่ายรัฐบาลได้ถวายความอารักขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ขึ้นมาประทับที่จังหวัดนครราชสีมาแล้ว ข่าวสำคัญชิ้นนี้ทำให้สถานการณ์ของคณะปฏิวัติเริ่มตกที่นั่งลำบาก เพราะประชาชนทุกหมู่เหล่ารู้อยู่เต็มอกว่า การประลองกำลังของทหารทั้งสองฝ่าย ใครคือพระเอกใครคือผู้ร้าย แม้แต่ข่าวที่ชลออยากรู้ว่าพิทักษ์หนึ่งพลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่น อธิบดีกรมตำรวจ จะเอายังไงยืนอยู่ข้างไหน ก็ได้ยินจากสถานีวิทยุของกองทัพภาคที่2ที่เริ่มเบียดคลื่นวิทยุของฝ่ายคณะปฏิวัติเข้ามา อธิบดีกรมตำรวจร่างใหญ่ เดินทางมาถึงค่ายสุรนารี ก่อนออกแถลงการชี้แจงว่า ได้หลบหนีมารายงานตัวต่อกองอำนวยการต่อต้านคณะปฏิวัติ หลังจากที่ควบคุมตัวให้ออกอากาศ และประกาศแก่คณะปฏิวัติอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจ พร้อมๆกับการเปิดสงครามคลื่นวิทยุชิงมวลชน กองกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลได้เคลื่อนย้ายกำลัง จากจังหวัดนครราชสีมาทางอากาศ และขึ้นรถทัวร์มายังกรุงเทพมหานคร ในเช้ามืดวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2524 มีการเผชิญหน้ากันระหว่างกองกำลังทหารทั้งสองฝ่าย แต่ในที่สุดคณะปฏิวัติก็ได้ทยอยมอบตัวต่อคณะรัฐบาล บางส่วนยกกำลังกลับเข้าประจำกรมกอง ลงเอยด้วยการก้าวถอยของคณะก่อการด้วยเหตุผลหลัก คือไม่ต้องการให้เกิดสงครามกลางเมือง ระหว่างกลุ่มทหารเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน และต้องการให้เกิดความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ส่วนพลเอกสรรและพันเอกมนูญรูปขจร ได้หลบหนีออกนอกประเทศในฐานะกบฏ เช่นเดียวกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปตั้งหลัก จากนั้นมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงผู้นำตำรวจจากพลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่น มาเป็นพลตำรวจเอกสุรพลจุลพราม ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เช่นเดียวกับพลตำรวจตรีสงวนคล่องใจ ผู้บังคับการกองปราบปราม ถูกเปลี่ยนตัวมาเป็นพันตำรวจเอกกุศลนาคศรีชุม รองผู้บังคับการกองปราบ ขึ้นรักษาการผู้นำหน่วย3ยอด ในวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2524 พร้อมกับชื่อของนายพลตงฉินคนนี้ที่เงียบหายไปด้วย หลังการปฏิวัติบ้านเมืองยังดูอึมครึม แต่กลไกทุกอย่างในสังคมยังคงดำเนินต่อไป ถึงแม้จะมีรถจักรยานยนต์ของหน่วยตรวจร่วมกับตำรวจทหาร กองกำลังรักษาพระนครหรือ 123 วิ่งกันเกลื่อนถนนกรุงเทพ คดีอาชญากรรมใหญ่ๆก็ยังไม่เกิดขึ้น พันตำรวจเอกกุศลในฐานะรักษาการผู้บังคับการกองปราบ ก็ยังไม่เรียกใช้ทำอะไร นายตำรวจเลือดนักกีฬาก็หันไปดูแลสโมสรตำรวจที่เขาเป็นประธานสโมสร ตั้งแต่ยังเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก